ดีนะครับพบกับผมอีกครั้งนะครับ
ไม่ใช่นำร่องนำโล่งอ่ะ
โนนประตู5นะครับ วันนี้เราอยู่สนาม บ้านดอนตะโงะนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ เป็นงานแข่งขัน <laughs> การแข่งขันเก็บคะแนนครับ สนามที่2นะครับขุนพลพยัคฆ์ภูพานนะครับ จะเป็นโมโตนะครับ รุ่นแรกนะครับ
ตอนนี้นะครับนักแข่งในรุ่น
รุ่นแรกนะครับ
สูตรโอเพ่นก็ทยอยกัน
เป็น ส่วนมากจะเป็นเกรดบีในเมืองไทยนะครับ
เข้า gate start นะครับ แล้วจะตามด้วย lady นะครับ lady เตรียมรถเตรียมร่างไว้ด้วยนะครับ
เกรดบีเมืองไทยนะครับ ก็เริ่มทยอยลงแล้วครับ
10 รุ่นเราจะทำการแข่งขันรวดเดียวเลยนะครับ สวัสดีครับ จักรพงศ์มอเตอร์เข้ามาแล้ว
เกรดบีนะครับ ส่วนมาก เกรดบีเมืองไทยนะครับ จะเป็นโมโตแรกนะครับ โมโตแรกจะมี2โมโตนะครับ มี2โมโต
ฟังกันได้ดีนะครับ โอ้ยที่ปากกูแม่งแย่งนางหมดแล้วมั้งเนี่ยดูแล้ว เขากลางเต็นท์นี่กูว่าแม่งกลางให้คนดูเฉยเลย
จะเป็นนักแข่งเกรดบีนะครับ ส่วนมากนะครับ
ข่าวดี
จะมีทศพลทรงโหมนะครับ
สำหรับในรุ่นสูตรโอเพ่นเฮ้ยยังได้แค่ครึ่งเดียวเลย
แล้วก็สมเต้ยนะครับ
นะครับจากกระพบมอเตอร์จากสารคามนะครับมหาสารคาม
แล้วก็
ให้ holeshot
TRDC นะครับ
1,000 บาท
สารคามนะครับ
เบิ้ลที่หนึ่ง อีก 2,000 บาท จริงๆเนี่ยคนจัดไปแล้ว สนามมันเอียงไงวะ gate start แม่งไปแถบนู้นมันไม่อยู่โล่งๆ เอ้ยสงสัยว่ะ
จะเป็นสูตร250ครับ
สัญญาณธงเขียวในสนามบกสะบัดครับ
รุ่นแรกนะครับ
สัญญาณธงเขียวไปสตาร์ทเลย
รุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกของการแข่งขันมอโต
ไปมา พี่เลี้ยงออกครับ
วันนะครับ
โอ้ยช็อต1,000 บาทที่เดินที่นี้ ไปแล้ว30วิ่งมา15วิ่งมา โอ้ยช็อตนะครับใครจะรับโหยช็อต น่าจะเป็น 83 นะครับทศพลทรงหมู่
ทศพงษ์ทรงหมู่นะครับ
เราดูมอนิเตอร์นะครับ รุ่นต่อไปใน gate start นะครับเป็น lady นะครับ มาแล้วนะครับตอนนี้
มาดูนะครับ holeshot จะเป็นของใครนะ
มาแล้วนะครับ หมายเลข
holeshot นะครับ
83 นะครับตามไล่ล่ามาไม่เห็นแผงเบอร์แผงป้ายนะครับตอนนี้ค่อนข้างไกลมากนะครับ โฆษกก็ดูไม่เห็นนะครับมันไกลมากเลยนะครับ แต่จะต้องไปอยู่ใกล้ๆแล้ว
มาแล้วครับ holeshot นะครับน่าจะเป็นทศพลทรงหมู่นะครับ
ตอนนี้นะครับอันดับหนึ่งนั้นดีดขึ้นมาแล้วนะครับ
ทศพล
มานะครับ ไปแล้วครับโอช็อตเป็นของทศพลทรงหมู่ไปแล้วนะครับ นะครับ โอ้โห โอ้โห อันดับหนึ่งนะครับยังเป็นทศพลทรงหมู่
ทศพลนะครับยังนำอยู่นะครับ ก็ถือว่าข้อสนิมนะครับ นักแข่งเกรดบีนะครับทศพลทรงหมู่
อันดับหนึ่งนะครับเป็นทศพลทรงหมู่นะครับอันดับที่สองนะครับจะเป็นเศรษฐพลเมฆผลนะครับ อันดับที่สามหมายเลข83ยูนิกิจกับหมายเลข24หมายเลข4คือแจ็คกี้กิติคุณนพคุณกำลังไล่บี้กันแล้ว12รอบสนาม ตอนนี้นะครับทิ้งห่างยาวไปพอสมควรเลยล่ะโอ้โห
สนาม ดูครับทศพลนะครั้บ
มาอีกแล วเศรษฐพลเมฆผลนะครับ
ทศพลนำเลยนะครับทศพล
แล้วก็จักรภพแล้วก็ตามด้วยหมายเลข24แจ็คกี้กิติคุณนพคุณจากขอนแก่น
ทศพลนะครับนำผมว่าขาดเลยนะครับทศพลทรงหมู่นะครับ
มาแล้วครับตอนนี้นะครับ
เกรดบี
นี่นะครับจากทีมสารคามนะครับเจ้าทศพลทรงหมู่หมายเลข83
ไทยแลนด์นะครับ ครับ ทศพลนะครับนี่ ที่สอง ที่สามที่สี่
มาแล้วครับห่างยาวมาแล้วครับตอนนี้โอ้โห เจ้าแจ็คกี้นะครับกิติคุณนพคุณ โอ้โห ทำหวาดเสียวแล้วครับตอนนี้ มาแล้วครับอันดับที่2และหมายเลข104นะครับเศรษฐพลเมฆมนจากอินซีไบ
ทศพลยังนำขาดอยู่นะครับ
นี่นะครับมาแล้วนะครับไอ้ดำมาหิสิทธิ์รักชาคิดลุงสุวรรณหมายเลข83จากสาขาสารคามนะครับ83ขึ้นมาแล้ว ตามไปด้วยหมายเลข04ครับ4 5 6โอ้ เอาแล้วมีเบียดมีบังด้วย
กลุ่มผู้นำนะครับ1 2 3 4 5ยังไล่ๆกันอยู่นะครับ
ตอนนี้ที่นำอยู่นะครับหมายเลข
แต่ว่าทศพลนะครับน่าจะห่างไปแล้วนะครับ
83นะครับ ตามมาด้วยหมายเลข83เป็นซูซูกิ นะครับ นั่นคือจักรภพนะครับ มาแล้วครับแม่นี้นะครับมาโดยเวอร์ชั่นของ คาวาซากิซูซูกิแล้วก็หมายเลข24นะครับแจ็คกี้กิติคุณนพคุณ โอ้โห ตอนนี้เบ่งกันอย่างเดียวแล้วก็เบ่งใส่กันอย่างเดียวแล้ว ไม่สนแล้วนะครับตอนนี้
มาครับ มาดูผู้นำนะครับ
83คาวาซากินะครับ
83 นะครับ ยังเป็นทศพลทรงหมู่
นี่นะครับ ทศพลสมบูรณ์นะครับ
ที่2
มา
ที่ 3
83 ซูซูกิ
ที่ 4
แจ็คกี้กิติคุณนพคุณเศรษฐพลเมฆมนแล้วก็หมายเลข3นะครับอนุกูลวิบูลย์สิริชัยจากยิ่งเจริญมอเตอร์
แจ็คกี้
ตอนนี้1 2 3 4 5ตำแหน่งนะครับ
ส่งเต้ยนะครับ เต้ยอยู่กลุ่มท้ายนะครับ
ตำแหน่งอยู่ในล็อกเกอร์แล้วนะครับมี83คาวาซากิ3ซูซูกินะครับ แล้วก็ยังเป็นหมายเลข24จะเป็นเจ้าแจ็คกี้กิติคุณนพคุณ ตอนนี้นะครับ เข้าสู่รอบปลายๆแล้วนะครับตอนนี้เข้าสู่รอบปลายๆแล้วครับ
ผู้นำยังเป็นทศพลทรงหมู่อยู่นะครับ
อันดับหนึ่งยังเป็นเจ้าทศพลทรงบู
ที่สอง
ตามมาด้วยนะครับ83ซูซูกิครับณัฐวุฒิ
ซูซูกิณัฐวุฒิ
แล้วก็แจ็คกี้กิติคุณนพคุณ
ที่สามนะครับแจ็คกี้นะครับ
แล้วก็หมายเลข 04สุรพลเมฆพล
ที่ ห้า ที่ห้าน่าจะเป็นโน่นะครับอนุกูลนะครับที่ห้า
อนุกูลวิบูลย์ตรีชัย ตำแหน่งนะครับตอนนี้อยู่ในล็อกเกอร์แล้วนะครับเข้าสู่รอบปลายๆแล้วครับตอนนี้
2 ถึง 5ยังไล่บี้กันอยู่นะครับ
เหลืออีกกี่รอบครับ
2 ถึง 5 นะครับ แจ็คกี้ขึ้นมาอีกแล้วครับ แจ็คกี้กิตพลนพพลขึ้นมา มันนะครับนักเก่งเกรดดี แจ็คกี้นะครับ
ปลายรอบเหลือกี่รอบครับเหลือกี่รอบ ปลายรอบยังไม่มานะครับ ตอนนี้เข้าสู่รอบปลายๆแล้ว รอบปลายๆแล้วนะครับตอนนี้ หมายเลข67นะครับชาติภูมิหลาบหนองแสง หมายเลข29นะครับอพอสจากมอเตอร์คาร์ เอาละครับรอบสู่รอบปลายๆแล้ว
มาครับ ทศพล
ปลายๆแล้วครับตอนนี้ เดินจอนไปแล้วครับทศพลไปแล้วณัฐวุฒิไปแล้วนะครับ
ที่สอง ณัฐวุฒินะครับ มาดูที่สามนะครับที่สามที่สี่ที่ห้านะครับ ที่สามที่สี่ที่ห้ายังไล่บี้กันอยู่นะครับ โอ้โห
ตำแหน่งที่
โน่หรือเปล่าครับเปลี่ยนแล้วครับตำแหน่งที่สามน่าจะเป็นโน่นะครับ
เป็นหมายเลข 3
ตำแหน่งที่สามน่าจะเป็นโน่นะครับ แจ็คกี้น่าจะอยู่ที่ห้าแล้วนะครับ เปลี่ยนดับแล้วนะครับแจ็คกี้กิติคุณนพคุณนะครับ โน่ขึ้นมาที่สามนะครับอนุกูลวิบูลชัย เจ้าโน่นี้ก็ไปแข่งไทยแลนด์แล้วนะครับ ในแข่งรุ่น เห็นว่าไปแข่งไทยแลนด์นะครับ
เข้าสู่รอบท้ายๆแล้ว ตอนนี้เกมการแข่งขันเข้ามาครับ 90% แล้วครับ อันดับหนึ่งยังเป็นทศพลสมบูรณ์นะครับจากสารคาม
มาดู ทศพลทรงหมู่นะครับ
อันดับสองก็จะเป็น83ซูซูกิณัฐพงษ์ณัฐวุฒินะครับ
ที่สองณัฐวุฒินะครับ1กับ2ยังไล่บี้กันเถอะมาดูที่สามนะครับ
ไปแล้วครับตอนนี้ป้ายรอบยังไม่มานะครับ
ที่สามที่สี่นะครับ
ป้ายรอบยังไม่มา
โน่
พี่เลี้ยงรับรถแล้วก็นะครับ10 รุ่นเราจะแจกรางวัลกันครั้งหนึ่ง
นี่ครับแจ็คกี้นะครับเบอร์24กิตคุณนพคุณ กีดบีไทยแลนด์ เอาเรื่องอยู่นะครับ
เข้าสู่รอบปลายๆนะครับในรุ่นสูตรโอเพ่นนะครับ ตอนนี้อันดับหนึ่งนั้นเป็นหมายเลข83คาวาซากิอยู่นะครับกำกับเจ้าวุฒิวงศ์
นี่จะเป็น KTM นะครับ
อันดับที่2นะครับก็น่าจะเป็นหมายเลข83นะครับเจ้าจักรภพนะครับ ตอนนี้จะยิงยาวกันนะครับป้ายรอบยังไม่มาเลยนะครับ ป้ายรอบยังไม่มานะครับอันดับ3น่าจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับน่าจะเป็น เจ้าอนุกูลวิบูลย์สิริชัยยิ่งเจริญมอเตอร์สกลนคร เข้าสู่รอบปลายๆแล้วครับตอนนี้อันดับที่ 4 นะครับหมายเลข24ยังจะเป็นเจ้าแจ็คกี้อยู่หรือเปล่า
สมเต้ย นะครับแจ็คกี้นะครับมาที่2ครับ1กับ2มา
โอ้โหรอบติดมาแล้วครับ
3
อันดับ3หายไปแล้วนะมาแล้วนะครับอันดับ3 1กับ2แล้วต่อกรกันไปยาวแล้วนะครับ
โน่นะครับ
แล้วติดรถนอกรอบด้วยติดรถนอกรอบด้วย ติดรถนอกรอบด้วย นะครับรถนอกรอบเปิดทางด้วยนะครับรถนอกรอบเปิดทางด้วย หมายเลข4นะครับณัฐวุฒิ พุทธมาศนะครับ เข้าสู่รอบปลายๆแล้วนะครับ
มาครับที่1ที่2ป้ายบอกรอบขึ้นแล้วนะครับ
เอาแล้วครับ8คาวากับ8ซู ปลายรอบยกแล้วนะครับ2รอบสุดท้าย
โน่นะครับน่าจะเป็นที่3หรือเปล่า ที่4น่าจะเป็นแจ็คกี้นะครับ
ผล พี่โอ อันนั้นมีพิยุอ่ะ เดี๋ยวเขาแจ้ง ต้องบอกเลย นะครับเข้าสู่รอบสุดท้าย เดี๋ยวเราจะมาพบกับเลดี้นะครับ เราจะมาพบกับเลดี้ในรุ่นต่อไป เราจะพบกับ lady ในรุ่นที่2นะครับที่อยู่ใน gate start นะครับ
นะครับทศพลยังผู้นำอยู่นะครับ
เข้าสู่รอบสุดท้ายสำหรับสูตร open ใน
เหลืออีกหนึ่งรอบนะครับ
moto ที่1นี่นะครับความมันสะใจในรุ่นแรกเราจัดให้แล้ว
เหลือหนึ่งรอบนะครับ ทศพลยังนำอยู่นะครับ
เอาละครับรอบสุดท้าย
ทศพลยังนำอยู่ครับ
83คาวากับ83สูสงสัยจะคนละจังหวัดนะเนี่ยมาแล้วเนี่ยดูแล้วนะครับ เอาละครับตอนนี้น่าจะอยู่ที่ไหวกับพิบ ผลิตภัณฑ์กับกำลังนอกกับใน
ที่สามโน่
นอกกับในรอบสุดท้ายมาเที่ยวนี้ธงตามมาลุกขึ้นแน่นอน
ที่สี่แจ็คกี้
ขึ้นแน่นอน มาแล้วครับรอบสุดท้าย
กิตพลนพพล
stroke นี้จะเป็นของใคร เฮ้ย พี่โอ โอ้ยพี่ดูด้วยดูบนป้าย ตานะ แน่นอนมากรู้ทีมไหน เสี่ยงตายขึ้นไปทั้งครอบครัวเลยไม่รู้ทีมไหนอ่ะ <laughs> มาแล้วครับ รอบสุดท้ายและท้ายที่สุดในมอโต้ที่หนึ่งนะครับ
สุดท้ายแล้วนะครับ ยังเป็นทศพลอยู่นะครับ ทศพลทรงหมู่มาครับ
โอ้โห พับโค้งสุดท้าย
เข้า
จะเป็นของใคร
ผ่านตรงตามหมักลุงนะครับมาดูครับทศพลทรงหมู่
และแล้วเรียบร้อย สำหรับเจ้าทศพลทรงหมู่ แล้วก็ณัฐวุฒินะครับ
มาดูที่สามนะครับ
1 กับ 2ลั่นเข้าไปแล้วธงตามหมากรุกรับไปเรียบร้อยแล้ว
ที่สามยังนู้นนะครับ
นะครับเดี๋ยวรอผลตัดสินเป็นทางการนะครับ
ครับที่สาม
ไปที่หน้า gate start กันอีกครั้งรอผลแป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากเขาแจ้งผลแล้วค่อยแจ้งเดี๋ยวหน้า
ที่สามน่าจะเป็นโน่นะครับ
gate รอผลด้วยนะครับ
อนุกูลนะครับ
ผมขอผลหน้า gate start ก่อนนะครับ
นี่อนุกูลครับเข้าเส้นครับ
เช็ครอบขอผลครับ
แจ็คกี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ